ชั่วโมงสยอง ทรีดี
ตอนที่ ยี่สิบแปด โรงแรมหลอนข้างทาง กลางดึกคืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งกำลังขับรถยนต์ของเขาจากกรุงเทพ และกำลังเดินทางไปยังจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ เพื่อไปงานแต่งงานของเพื่อน
ของแท้แท้ว่าเฮ้ย ของแท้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 ละของแท้ของแท้แท้ว่าเฮ้ย ของแท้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 ละของแท้ของแท้แท้ว่าเฮ้ย ของแท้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 ละของแท้
สวัสดีผู้รับฟังทั้งหลาย Tonight Talk Talk วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนยามวิกาลของทุกท่าน พักนี้มีผู้ฟังจากทางบ้านโทรมาเล่าประสบการณ์หลอนๆที่ได้พบระหว่างขับรถยามวิกาลกันบ่อยมากขึ้น ใครที่กำลังขับรถอยู่ตอนนี้ คิดว่าคงจะได้อารมณ์กันมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย มาเล่าอะไรพวกนั้นตอนนี้ซะได้ มันใช่เวลาไหมเนี่ย
หลังขับรถผ่านไปหลายชั่วโมง เวลาก็เริ่มเลทมากขึ้น
เฮ้ย ง่วงจังเลย กว่าจะถึงที่ก็อีกหลายกิโล หาเช่าโรงแรมนอนดีกว่า แต่ว่าในที่ที่แบบนี้ มันจะไปมีโรงแรมได้ยังไงวะ โรงแรมก็คงอยู่ในตัวเมือง ซึ่งก็อีกหลายกิโลกว่าจะถึง
เขาก็ได้ขับรถพร้อมกับมองข้างทางเพื่อหาโรงแรมอย่างสิ้นหวัง แต่ทันใดนั้น
หืม นั่นมันห้องพักเหรอนะ โชคดีจริงๆ
มีโรงแรมโมเตลเล็กๆเปิดอยู่ข้างทางในบริเวณพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน ชายหนุ่มก็ได้เลี้ยวเข้าไปทันทีอย่างไม่ลังเล สภาพของโรงแรมแห่งนี้ดูไม่เก่าและไม่ใหม่ ดูดีเลยทีเดียว
อ้าว สวัสดีครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพักของเรา ต้องการให้ช่วยอะไรครับ
อ๋อ พอดีผมอยากจะเปิดห้องพักห้องหนึ่งนะครับ พอจะมีห้องว่างไหมครับ
ได้เลยครับ ตอนนี้ห้องพักของเราว่างทุกห้องเลยครับ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญคุณลูกค้าตามผมมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ห้องนะครับ
ชายหนุ่มเดินตามพนักงานโรงแรมไปยังห้องพัก อืม พักนี้ไม่ค่อยมีแขกเลยเหรอครับ
ก็นะครับ ห้องพักของเรามาเปิดอยู่ตรงนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะครับ ที่จะไม่ค่อยมีคนผ่านไปผ่านมา ก็เลยไม่ค่อยจะมีแขก
อ๋อ แย่จังเลยนะครับ
ผมเองก็เคยคิดจะปิดที่นี่หลายรอบแล้วครับ ว่าจะไปหางานอย่างอื่นทำ แต่ว่าด้วยความผูกพันกับสถานที่ ก็เลยยังฝืนเปิดต่อไป และอีกอย่าง ถ้าไม่มีห้องพักแบบเรา นักเดินทางตอนกลางคืนแบบคุณก็คงจะลำบากใช่ไหมล่ะครับ
<laughs> ใช่ครับ ผมโชคดีมากๆเลยที่มาเจอที่นี่ ไม่อย่างนั้นคงต้องขับไปอีกหลายกิโล
เชิญตามสบายนะครับ
ขอบคุณครับ หลังจากเข้ามาในห้อง ด้วยความเหนื่อยล้า เขาก็ได้วางกระเป๋าลง แล้วนอนลงบนเตียงทันที แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีกลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆ อบอวนอยู่ในห้อง แต่ก็ไม่พบต้นเหตุของกลิ่น ชายหนุ่มได้หลับไป แต่ทันใดนั้นเอง มีผู้หญิงนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้อง นี่ คุณครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณจะทำฉัน
อะไรนะครับ ใครทำคุณ
ฉันรักคุณมาก แต่คุณก็ยังทำร้ายฉัน
ชายหนุ่มเริ่มกังวล เลยคิดว่าจะไปแจ้งพนักงานโรงแรม
อ้าว เป็นอะไรไหมครับคุณลูกค้า
คือว่าเมื่อกี้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าห้อง ดูเหมือนเธอจะโดนใครทำร้ายมานะครับ
ผู้หญิงเหรอครับ แต่ว่าห้องพักของเราไม่มีแขกคนอื่นเลยนะครับ คุณน่าจะตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ครับ ผมไม่ได้ตาฝาดแน่หลังจากนั้นพนักงานโรงแรมก็ได้ตามชายหนุ่มไปยังสถานที่เกิดเหตุ ที่ที่เขาพบกับสาวปริศนา แต่เมื่อมาถึงหญิงสาวคนนั้นก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ชายหนุ่มงงเป็นอย่างมากเฮ้ย ช่างเถอะ ว่าแต่ว่าแถวนี้มีร้านค้าบ้างไหมครับ
ขับรถเลยไปอีกนิดจะมีร้านค้าเล็กๆเปิดอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ เขาได้ขับรถมาซื้อของกินด้วยความงุนงงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อมาถึงก็พบกับร้านค้าของชำเล็กๆตั้งอยู่
เท่านี้นะจ๊ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท นี่พ่อหนุ่มจะไปไหนล่ะ
อ๋อ พอดีว่าผมจะไปงานแต่งเพื่อนที่ภาคเหนือนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเช่าห้องพักใกล้ๆนี้อยู่
ห้องพักที่ไหนล่ะ
ก็ห้องพักที่อยู่ห่างออกไปทางนู้นประมาณกิโลนึงไงครับ
งั้นเหรอ แต่ว่าแถวนี้ไม่มีห้องพักที่ไหนเลยนะจ๊ะ ใกล้สุดก็อยู่ในตัวเมืองห่างไปหลายกิโลเลยแหละ
อ๋อ ป้าพูดอะไรเนี่ย
ก็พูดเรื่องจริงไง
ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกกังวลนิดๆ แต่ว่าเขาก็ต้องกลับไปที่โรงแรม เพราะว่ายังมีของที่วางไว้ในห้อง เขากลับมาถึงโรงแรม ทันใดนั้นเอง
คุณทำร้ายฉัน แล้วจากนั้นคุณก็ฆ่าฉัน คุณฆ่าฉันทำไม คุณฆ่าฉันทำไม
ชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมาก เขาวิ่งหนีทันที เขาวิ่งมายังล็อบบี้ของโรงแรม
อ้าว คุณลูกค้าเป็นอะไรไปครับ ดูสีหน้าซีดเชียว ผีครับ ผีผู้หญิง อืม จะว่าไป เมื่อก่อนที่นี่ก็เคยมีผู้หญิงโดนฆาตกรรม โดยสามีของเธอเอง ในห้องที่คุณพักอยู่นั่นแหละครับ สามีของเธอก็คือเจ้าของที่พักแห่งนี้ และเขาก็ยังเป็นพนักงานต้อนรับอีกด้วย หลังจากนั้น สามีก็เสียใจและผูกคอตายอยู่ตรงที่ล็อบบี้นี้เลยแหละครับ <laughs>
พนักงานโรงแรมก็คือผีที่เป็นสามีของผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง ชายหนุ่มรีบวิ่งไปเอาของในห้อง แล้วก็ขึ้นรถขับออกไปทันที เขาขับรถต่อไปยังงานแต่งของเพื่อน สวัสดีครับ Tonight Talk Talk วันนี้มีเรื่องของโรงแรมที่ถูกปิดตัวลงไปเมื่อหลายปีที่แล้ว เพราะว่ามีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น สามีที่เป็นเจ้าของโรงแรมจับได้ว่าภรรยาของเขามีชู้ แล้วก็ทะเลาะกันในห้องพัก จนใช้มีดแทงศีรษะภรรยาตายคาที่ในห้อง
เฮ้ย
หลังจากนั้นผู้เป็นสามีก็หนีความผิดโดยการผูกคอตายที่ล็อบบี้ของโรงแรม ได้ข่าวว่าถึงตอนนี้ก็ยังมีคนพบเห็นโรงแรมผีแห่งนี้อยู่บ่อยๆด้วยครับ น่ากลัวจริงๆ <laughs>